นี่เห็นบ่เครื่องบินเห็นบ่ สบายสบายพักอยู่สนามบินนะคะนี่คือสระว่ายน้ำข้างหลังโรงแรมที่แม่น้อยพักนะคะนี่ค่ะ ตรงที่แม่ใหญ่น้อยพักนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะว่ายน้ำเล่นกันตรงนี้ นะจ๊ะนี่คือที่ว่ายน้ำ แม่น้อยว่ายน้ำบ่เป็นก็สิมานั่งอ่องงแองแงอยู่หม่องสระเด็กน้อยนี่ละพักนี่ละคือ พักพุ่นก็สิแม่นบีบีนะคะ บีบีส่วนเล่นเลยว่าซั่นแม่ว่าอย่าฟ้าว แม่ยังไม่พร้อม เป็นหม่องพักผ่อนของแม่น้อยยามมื้อแลงล่ะค่ะต่อไปนี่ก็หม่องนี้แล้วนะคะเพราะว่าเราเตรียมชุดมาแล้วเราก็สิเล่นกันอยู่แถวนี้ล่ะ บรรยากาศดีค่ะด้านหลังพุ่นนะชิลๆเครื่องบินก็บินผ่านนี่ปรืดข้ามหัวไปข้ามหัวมานะคะ รู้ไหมว่านั่นคืออะไรโรงแรมเกาะลันตาเอ้ยเกาะลันตาร้านอาหารเกาะลันตานะคะ ชิลๆสบายๆ อยู่ตรงนี้ได้ร่มบรรยากาศธรรมชาติมากเลยค่ะไม่ได้มักอยู่จังซี่พ่อใหญ่เรามักมักได้ยามแลยามแลงเราสิมานั่งอยู่จังซี่ล่ะค่ะหน้าสนาม หน้าสระว่ายน้ำหม้องเรานั่งประจำอยู่แถวนี้ล่ะค่ะบรรยากาศดีลมพัดปลิวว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 ่อยๆนะคะเดี๋ยวแม่น้อยสิไปหากินข้าวก่อนนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ่ เราจะไปอะไรกัน
มารับหน้าด้วย
เราจะไปกองเอเล่อยู่บนสระน้ำกันนะคะ วันนี้แม่ใหญ่น้อยจะละล้านริมสระน้ำ
ตะโกน
เราจะมาสโกน นี่นะคะ เดี๋ยวจะลงจะลอยให้ดูนะคะจะดูช้างกันไหมคะสักครู่
ฮะจะทายแข้ง
เล่นน้ำลันลาแล้วนะคะใครจะมาหาแม่ใหญ่น้อยวันนี้
เดี๋ยวจะตั้งเวลาให้หน่อย
เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะคะแต่ว่าร้านลาบหนึ่ง
จะดำเหรอ
เครื่องปีน่ะ
ร้อยหนึ่งบริเปิดนะคะชั้นนั้นตรงที่นั่งดื่มเหล้าก็คงจะเป็นร้านกาแฟข้างหน้าที่พักนะคะสำหรับมื้ออื่นวันที่สิบ สิบเมษาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเออแบบสิบแปดนาฬิกาตรงหรือสามสิบนาทีก็แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้องนะคะใครที่อยากจะมากินข้าวกับแม่ใหญ่น้อยมาได้นะคะจะพากินลาบกินก้อยซอยแส ที่ร้านลาบลุงแดงหนึ่งร้อยหนึ่งกินแก้วหกสิบหกนะคะเจอกันได้นะคะ
ไม่กลับบ้านแล้ว
มาจะเห็นแม่ใหญ่น้อยในช่วงนั้นพอดีนะคะ
รอกิน
พักกดเลย
แกจะทำอะไร
นะ ตั้งเวลา
เอาผ้าปะ
เนี่ยได้ เดี๋ยวสิ <laughs> ฉันปลดล็อกให้เฉย
ฮะ
ๆปลดล็อกให้เฉยๆเตรียมเริ่มนะ
ใครอยากเล่นน้ำเตรียมน้ำเตรียมสระโอ้เตรียมสระสระว่างแล้วนะคะมานะคะ มาเร็วเอาน้ำเข้ามาแหน่เขาเล่นน้ำแล้วเขาต้องเล่นน้ำแก้วนำ วัดกามาไหม รักนะ จุ๊บจุ๊บความสุขที่เราหาได้ เนาะช่วงระยะหนึ่งก็ยังดีดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลยนะคะ มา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 เดี๋ยวจะพาจกปลาแดกมื้ออื่นนะคะ